ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมูแดงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวหมูแดงจะมาอัปเดต project pan นะคะสำหรับเดือนมีนาคมกันนะคะ ก็การอัปเดตของหมูแดงเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าหมูแดงจะอัปเดตว่าของที่อยู่ในคลิปที่แล้วค่ะหมูแดงได้ใช้แบบเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ไหมนะคะ แบบใช้จำนวนครั้งครบไหมมีอะไรหมดบ้างหรือเปล่า แล้วพอหมูแดงอัปเดตนะคะของเก่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีของที่แบบว่าบางอันเนี่ยเราใช้ครบจำนวนครั้ง ตามจำนวนครั้งเสร็จแล้วเนี่ยหมูแดงก็จะเอาของใหม่นะคะ แบบว่าหมุนเวียนเข้ามานะคะ เพื่อที่หมูแดงจะได้ใช้เครื่องสำอาง ทั้งหมดได้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่า project pan คืออะไร หรือว่าอยากลองทำบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะคะในคลิปแรกกันนะคะ ว่าหมูแดงมา พูดเกี่ยวกับ project pan ว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหมูแดงจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เครื่องสำอางที่หมูแดงใช้ครบจำนวนครั้งเนี่ยเดี๋ยวหมูแดงขอบอกไว้ก่อนว่าหมูแดงเพิ่มโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งก็คือโปรเจกต์ No Buy นั่นเองนะคะ No Buy เนี่ยก็คือการที่เราไม่ซื้อเครื่องสำอางเลยนะคะ ซึ่งถ้าเราตั้งไว้ว่าปีนึงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่ไกลไปนิดนึงนะคะงั้นหมูแดงจะมาอัปเดตทุกเดือนว่า เดือนนี้หมูแดงอะซื้อเครื่องสำอางหรือเปล่า หรือว่าไม่ซื้อนะคะ ซึ่งอัปเดตของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ หมูแดงไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่เลยนะคะ แม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูของที่ใช้หมดใน project pan กันดีกว่าค่ะ ชิ้นแรกของหมูแดงนะคะก็คือกันแดดนะคะมีสีของ Fundamental นะคะ Aqualight Sun Serum นะคะ อันนี้หมูแดงใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ อันนี้เนี่ยหมูแดงตั้งเป้าหมายไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ว่าหมูแดงอะอยากใช้ให้หมดภายใน 1 เดือน แต่ว่าบอกตามตรงว่าหมูแดงทำไม่ได้ แต่หมูแดงก็ใช้ไปนะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งหมูแดงคิดว่าหมูแดงทำได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตัว A ค่ะทุกคนมันจะเหลือประมาณตัว A ตรงนี้นะคะ แต่ว่าพอหมูแดงดูอีกทีอะค่ะ นี่มันเหลือประมาณเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วนะคะ เหมือนแบบหมูแดงก็ใช้ลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ 15 ครั้งเนี่ยหมูแดงก็แบบเหมือนบีบแบบ ไม่ถึง 2 ข้อนิ้วอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยเหมาะกับคนหน้ามันเท่าไหร่ คือถ้าหมูแดงลงเยอะมันก็อาจจะอุดตันอะไรเงี้ยด้วยความที่หมูแดงยังใช้ไม่หมดนะคะ หมูแดงก็จะเอาของชิ้นเนี้ยเอาไว้ใน project pan ของหมูแดงเดือนมีนาคมต่อไป จนกว่ามันจะหมดนะคะ ก็เป้าหมายเหมือนเดิมชิ้นนี้นะคะ จะใช้ให้หมดค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะที่อยู่ใน project pan เดือนที่แล้วของหมูแดงนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ รองพื้นของ Charlotte Tilbury นะคะอันนี้เป็นรุ่น Magic Foundation นั่นเองนะคะ อันนี้หมูแดงตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ว่าจะใช้ทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งหมูแดงใช้ไปได้ 12 ครั้งค่ะ ดีใจมากนะคะ สามารถใช้ครบกำหนดแล้วก็เกินกำหนดที่ตั้งไว้ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะความรู้สึกของหมูแดงที่มีต่อรองพื้นทุกชนิดนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าหมูแดงเป็นคนหน้ามันมาก หมูแดงยังไม่ชอบรองพื้นอยู่ดี แล้วตัวเนี้ยมันค่อนข้างหนักหน้าค่ะ อันนี้หมูแดงก็เลยจะเอาน้องออกไปจาก project pan เดือนมีนานะคะ ไว้หมูแดงทำใจได้ว่าเออหมูแดงอยากได้ coverage อยากได้ความหน้าแน่นความอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวหมูแดงค่อยเอาน้องกลับเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ก็จากที่หมูแดงเอา Charlotte Tilbury ออกนะคะหมูแดงจะเอารองพื้นอีกตัวหนึ่งมาแทนนะคะ ซึ่งก็คืออันนี้นะคะเป็น sample size นะคะทุกคนอายฝุ่นจัง อันนี้เป็นรองพื้นนะคะของ Dolce Gabbana นะ มันชื่อรุ่นว่า Glorious Skin something something อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้หมูแดงได้มาเป็นขนาดทดลองนะคะ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะใช้หมดภายในเดือนนี้นะคะ เป้าหมายของชิ้นนี้คือหมูแดงจะใช้ให้หมดนะคะ คิดว่าใช้หมดนะ เพราะว่ามันก็เป็นขนาดทดลองอะต่อไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ L'Oreal Infallible นะคะ Full Wear Concealer นั่นเองนะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยหมูแดงตั้งใจว่าจะใช้ตัวเนี้ย10 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่หมูแดงใช้ไปได้ทั้งหมด 16 ครั้งค่ะทุกคนคือใช้แบบตะบี้ตะบันมากแล้วก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่ชอบนะคะ รู้สึกว่าเนื้อมันหนักเนื้อมันหนาแล้วก็pigment มันไม่แน่น ข้อดีอันนี้อย่างหนึ่งคือเกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าไม่ชอบอยู่ดี อันนี้เนี่ยหมูแดงใช้ครบจำนวนแล้วก็เกินจำนวนด้วยนะคะ หมูแดงก็จะเอาออกไปนะคะ โดยที่จะเอาตัวนี้เข้ามาแทนนะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ Hourglass Vanish Airbrush Concealer นะคะ อันนี้หมูแดงใช้เป็นสี Fawn อันนี้เนี่ยหมูแดงตั้งใจว่าจะใช้ 12 ครั้งด้วยกันนะคะ เพราะว่าเคยใช้น้องแล้วก็รู้สึกชอบนะคะ อย่างวันนี้ก็ใช้รู้สึกว่าใต้ตาคือมัน bright ขึ้นมาเลย แล้วก็รอยสิวอะไรก็คือแบบหายไปเลยนะคะ มาที่ชิ้นต่อไปนะคะ ก็ยังคงอยู่ในหมวด Base Makeup นะคะ ซึ่งก็เป็นอันนี้เลยนะคะ The Leaf Thanaka นะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ซึ่งหมูแดงตั้งใจไว้ว่า จะใช้ให้หมดนะคะ จากเดือนที่แล้วนะคะ แล้วหมูแดงก็ใช้หมดจริงๆค่ะ อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ ที่หมูแดงใช้หมดใน project pan เลยนะคะ หมูแดงใช้ 50 ครั้งค่ะทุกคน คือพอเอาไปทาตัวปุ๊บอะมันก็เลยหมดไวมากนะคะ เดือนหนึ่งก็เลยใช้หมดนะคะ แต่ว่า 50 ครั้งมันก็เป็นจำนวนครั้งที่เยอะมากๆๆๆอยู่ดีนะคะ อันนี้หมูแดงก็เลยต้องเอาออกจาก project pan ไปแล้วเอาอันใหม่เข้ามานั่นเองนะคะ หลังจากเมื่อกี้นะคะใช้แป้งหมดไปนะคะ ในปริมาณ 50 ครั้งนะคะ เดี๋ยวหมูแดงจะเปลี่ยนของใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งของ MAC นะคะ นี่โลโก้ไหนเป็นแป้งของ MAC นะคะ เป็น Studio Fix Perfecting Powder นะคะนี่หมูแดงใช้เป็นสี Light นะ อันนี้เนี่ยหมูแดงตั้งใจไว้ว่าจะใช้ 15 ครั้งด้วยกันนะคะ ก็คิดว่า หมูแดงน่าจะทำได้ดีกับตัวนี้นะ เพราะว่าหมูแดงรู้สึกว่าหมูแดงเป็นคนที่ใช้แป้งครั้งหนึ่งเยอะมาก เพราะว่าหน้ามันมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันเดือนหน้าว่าใช้แล้วจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้มันเหลือประมาณ ไหนเนี่ย ประมาณเนี่ย ประมาณบรรทัดที่3เนาะ ต่อไปมาหมวดงานปากบ้างนะคะ เออ อันนี้หมูแดงแบบไม่ได้เรียงนะ คือหยิบอะไรได้ก็เอามานะคะ อันนี้เป็น Peripera Airy Ink Velvet นะคะ อันนี้เป็นของเดือนที่แล้วนะคะ หมูแดงตั้งใจไว้ว่า จะใช้ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ แต่หมูแดงใช้ไปได้ทั้งหมด 13 ครั้งค่ะทุกคน ก็ใช้เกินจำนวนที่ตั้งไว้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หมูแดงก็เลยจะเอาออกนั่นเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแท่งนี้นะคะ เป็น Romand นะคะ Juicy Lasting Tint นะคะ อันนี้สี Flick Flick นะคะ ก็เป็นสีที่ทาอยู่บนปากนะคะ ตัวนี้อะนะ ทาทีไรอะก็จะมีคนถามว่าสีปากสีอะไรคะ เหมือนมันเข้ากับหน้าเรา เพราะว่าเราเป็นแบบสาว cool tone อะไรเงี้ย สีนี้มันก็จะเป็นแบบชมพูพลัมๆม่วงๆนะคะ แต่ส่วนตัวหมูแดงรู้สึกไม่ชอบ นะคะ หรือมันเบื่อก็ไม่รู้เหมือนแบบพอทาบ่อยๆ พอทาบ่อยๆ เพราะว่าทุกคนทักก็เลยทาบ่อยๆ ทาบ่อยๆปุ๊บก็เลยเบื่อมั้งหมูแดงก็เลยแบบอยากจะใช้ให้หมด หมูแดงเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะใช้ตัวนี้ 15 ครั้งด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเดือนหน้าจะ 15 ครั้งหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ครั้งหนึ่งไปแล้ว ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชิ้นที่หมูแดงภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย e l f นะคะ <laughs> กลับด้าน มันก็คือ e l f นะคะ Blush and Bronzer Duo นั่นเองนะคะสี Saint Lucia นะคะ ที่หมูแดงบอกไปว่าหมูแดงมีชิ้นนี้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ แล้วหมูแดงก็ยังใช้ไม่หมดสักทีนะคะ อันนี้หมูแดงมีเป้าหมายเอาไว้ว่าหมูแดงจะใช้ให้หมดภายในเดือนที่แล้ว แต่หมูแดงก็ใช้ไม่หมดนะคะ แต่ อยากให้ทุกคนดูนี่ค่ะ ดูแค่ฝั่ง bronzer นะ หลังจากที่หมูแดงใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อย่างแบบว่า ตะบี้ตะบันนะคะ หมูแดงรู้สึกว่าหน้าหมูแดงอ่ะมันไม่เหมาะกับ bronzer เลย อันนี้ก็เลยจะพยายามใช้ให้หมด แล้วก็ถ้าใช้หมดก็จะแบบหาซื้อ contour ที่มันแบบน้ำตาลอมเทาอะไรเงี้ย หรือว่าก็ไม่ซื้อเลย เพราะว่าก็ไม่ชอบ contour อยู่ดี หมูแดงว่ามันหมดปีนี้แหละ อาจจะแบบเดือนมิถุนาอะไรเงี้ย ลืมบอกไปค่ะที่หมูแดงใช้ได้โบขนาดนี้นะคะ หมูแดงใช้ไปทั้งหมด 16 ครั้งด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงประมาณนี้แหละ แต่ถ้าหมดก่อนก็ดี ชิ้นต่อไปนะคะจากเดือนที่แล้วนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะไฮไลท์นะคะของ Kevyn Aucoin นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะหมูแดงใช้ไปได้ 14 ครั้งนะคะ จากที่ตั้งเป้าหมายไว้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะอวดให้ดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สังเกตอะคือเหมือนตัว K กับตัว E อะมันจะแบบไม่ค่อยลึกเท่าตัวนี้แล้ว มันจะเริ่มแบบแบนๆไปแล้วนะคะ ตัวนี้อะไหนๆอะมันก็อยู่ในกลุ่มของหมูแดงแบบเป็น highlighter ตัวเดียวในกลุ่มของหมูแดงอยู่แล้วนะคะหมูแดงก็เลยแบบว่าคงไม่ต้องเอาไปแบบ pan มากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแบบก็ชอบอยู่แล้ว แล้วหมูแดงก็ไม่ได้ซื้อ highlighter ตัวอื่น เพิ่มเลยเพราะว่าชอบตัวนี้มาก คือใช้อันนี้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะเอาอันนี้ออกไปนะคะ แล้วเอาของชิ้นใหม่เข้ามาแทนนะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบลด กรุขนาดกรุเครื่องสำอางเราลงนะคะหมูแดงเลยจะเอา highlighter ของ Kevyn Aucoin ออกนะคะ แล้วจะเอาของใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งของใหม่ของหมูแดงอะค่ะ คือถ้าอิงตาม project plan ของฝั่งอินเตอร์ที่เขาทำกันนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องเอาของประเภทเดียวกัน อย่างเช่นหมูแดงเอา highlighter ออก แล้วหมูแดงต้องเอา highlighter เข้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาของอันอื่นเข้ามาก็ได้ หมวดไหนก็ได้นะคะ โดยที่หมูแดงเลือกเป็นหมวดนี้นะคะ หมวดโลชั่นนะคะทุกคน หมูแดงเอาตัวนี้นะคะ เข้ามาแทน Highlighter นะคะ เป็นโลชั่นของ Garnier นะคะ อันนี้ก็เป็น Garnier Whitening Repairing Milk Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เหลือน้อยแล้วนะทุกคน เหลือแบบประมาณครึ่งขวดอะน้อยกว่าครึ่งด้วยเนี่ยนะคะ เหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ ก็หมูแดงก็ตั้งใจไว้ว่าเดือนนี้จะใช้ให้หมดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคือเนาะคำว่า Garnier เนาะยังไงก็ขาวอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็พยายามจะใช้ให้หมดภายในเดือนนี้ เดี๋ยวดูกัน หมูแดงว่ามันจะหมดนะ มีกำลังใจมากเลยว่าจะใช้ให้หมด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีอีกขวดหนึ่งตุนอยู่ ทำไมเราต้องซื้ออะไรตุนขนาดนั้น จริงปะเออ อันนี้ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชิ้นที่หมูแดงภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งชิ้นนะคะ นั่นก็คือ blush on นะคะของ Satin เอ้ย ของ Satin อะไรล่ะ ของ Essence นะคะ ชื่อรุ่น Satin Touch Blush นะคะ อันนี้นะคะหมูแดงตั้งใจไว้เดือนที่แล้วนะคะ ว่าจะใช้ 10 ครั้งด้วยกันนะคะ แต่หมูแดงใช้ไปได้ถึง 19 ครั้งค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเห็นมีความบุ๋มลงไปบ้างนะคะ นี่ถ้าหมูแดงแบบทำอย่างเงี้ย ก็ยังย้ำคำเดิมว่าเป็น blush on ที่ชอบมาก จากที่หมูแดงเอา blush essence ออกไปนะคะ หมูแดงจะเปลี่ยน blush ตัวใหม่นะคะ เป็นนี่เลยนะคะ เป็น highlighter นะคะของแม่ค้าท่านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสี Ginger Binge กับ Moscow Mule นะคะ จริงๆเขาเป็น highlighter ค่ะ แต่ว่าวันก่อนเราไปดูคลิปของ Madison Beer เขาแบบทำแบบ everyday makeup อะค่ะ เขาใช้ตัวเนี้ยเป็นปัดแก้ม ซึ่งหมูแดงก็ใช้อยู่วันนี้นะคะ ก็จะได้ความแบบเงามากแม่ อันนี้หมูแดงจะใช้ฝั่งนี้เนี่ย 15 ครั้งนะคะ เดือนนี้นะ อันนี้เป็นเดือนที่แล้วนะคะ เป็นของของเดือนที่แล้วนะคะ เป็นที่เขียนคิ้วของ Brow It by น้องฉัตรนะคะ Easy Drawing Brow Shadow นะคะ สี Soft Brown นะคะ บอกไว้แล้วว่าแบบไม่ชอบ เพราะว่าสีมันอ่อนเกินนะคะ คือตอนนั้นซื้อตอนย้อมผมแบบอ่อนกว่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่หมูแดงนะคะทำไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะใช้ฝั่งละ 10 ครั้งนะคะ ก็ทำได้นะคะ แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งนี้หมูแดงใช้ไปทั้งหมด 19 ครั้งด้วยกันนะคะ ก็จะเห็นว่าหลุมมันใหญ่ขึ้นจริง ๆนะคะ ทุกคนก็มีความหวังขึ้นมาว่ามันจะหมดในสักวันหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งสีอ่อนนะคะหมูแดงใช้ไปแค่ 7 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งตาสีอ่อนๆเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบไฮไลท์นะคะ ของ Kevyn Aucoin แต่งหน้าคืออันนี้หมูแดงชอบมากจริงๆนะทุกคนแบบ เป็นไฮไลท์ที่ดีมากอะใช้เป็นอายแชโดว์ก็สวยมากๆ อันนี้เนี่ยหมูแดงก็เบื่อแล้ว เพราะว่าหมูแดงเบื่อการแบบ ที่หมูแดงผมเข้มแล้วคิ้วอ่อนมากเลยมันไม่ใช่อะหมูแดงไม่ชอบนะคะ ส่วนตัวชอบแบบเนี่ยคิ้ววันนี้นะคะ คิ้วแบบเข้มๆหน่อย อันนี้หมูแดงก็เลยจะ roll ออกไปหายเบื่อแล้วก็ค่อยเอากลับมาใหม่นะคะ อย่างเดือนที่แล้วอะค่ะหมูแดง pan palette เขียนคิ้วใช่ไหมหมูแดงก็แบบเออเบื่อแล้วนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์คิ้วในกลุ่มของหมูแดงเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ไม่ได้แบบน่าเป็นห่วงแต่ต้องเอามา pan นะคะหมูแดงก็เลยเอาออกไปนะคะ แล้วก็เอาอีกสิ่งหนึ่งเข้ามาแทนนะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้ของ D&G นะคะ ก็คือ Dolce Gabbana แหละนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 3 นะคะ Imperatrice อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นน้ำหอมที่อยู่กับหมูแดงมานานมากหมูแดงซื้อแบบตั้งแต่แบบ นานมากจริงๆอ่ะทุกคนไม่อยากรู้หรอกว่าหมูแดงซื้อมานานแค่ไหนแล้วนะคะ มันเป็นน้ำหอมขวดแรกของหมูแดงเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้ตัวนี้แบบมันมีความทรงจำกับหมูแดงมากๆเลยอะตัวนี้นะคะ มันก็เหลือน้อยแล้วทุกคนเหลือแค่เนี่ยถึงตัวดีไม่ถึงตัวดีด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะใช้ให้หมดนะคะ ภายในเดือนนี้แหละนะคะ มีความหวังมากเลยว่ามันจะหมดนะคะเอาละค่ะมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ไม่ได้อยู่ในแบบ project pan เดือนที่แล้วนะคะ คือแบบไม่ได้สับเปลี่ยนวงเวียนนะคะ เป็นอะไรที่หมูแดงเพิ่มเข้ามาเองนะคะ เพราะคิดว่า จะใช้หมดแน่นอนนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เป็น Dior Lip Maximizer นะคะ สี Raspberry นะคะ ตัวนี้หมูแดง ชอบนะ คือมันเป็นลิปกลอสที่เหมือนลิปบาล์มเป็นลิปที่แบบดูแลปากของเราไปด้วยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดมาทุกคนหมูแดงก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าใส่แมสตลอด หมูแดงเลยจะเอาตัวเนี้ยมาใช้เป็นแบบ lip care ประจำวันแทนอาจจะแบบทาก่อนนอนรู้สึกปากแห้งก็ค่อยทาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้หมดไวๆนะคะ ตัวนี้เป้าหมายก็คือใช้ให้หมดเอาละค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ project pan เดือนมีนาของหมูแดงนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงเมษานะคะ ช่วงวันที่ 7 ที่ 8 เนี่ยเดี๋ยวหมูแดงจะมาอัปเดตนะคะ ว่าหมูแดงใช้อะไรหมดบ้างหรือเปล่านะคะ รู้สึกเดือนนี้หมูแดงตั้งเป้าหมายไว้แบบ นะหมดหลายอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะงดซื้อเครื่องสำอางได้อีกเดือนหนึ่งหรือเปล่า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย